สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสกุ้งระเบิด Official นะคะวันนี้ รายงานสดๆจากวัดค่ะพี่น้อง นี่วัดอยู่นี่ค่ะ วัดยังบ่รู้อันนี้วัดคนละวัดนี่วัดป่าหนองเรือทองสันติสุขนะคะ คนละบ้านนะคะ ของเราเข้าไปอีก3 กิโลค่ะ FC หลายท่านถามหาว่า เป็นอย่างสอบคือบ่ไลฟ์สด ตอบแบบตรงๆนะคะ
อ่าน
ขี้คร้านค่ะ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ไลฟ์สดให้ดูแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพาไปชมทุ่งนาของซอนะคะ
อืม
จะพาไปดูที่นา1,000 ไร่ของซอที่ว่าซื้อไว้นะคะ โอ้ยเมื่อกี้กูเห็นความเจริญอยู่แบบโผล่เข้ามาดิคือเจริญ
สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิลป์ลำเพลิน Official ครับ
โอ
เอาลุมลุมลุมเอาโอ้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 โอ
้ยเซเว่นส่งบ่เนาะ
้ ย
3 กิโลนี่
เอา พี่น้อง ระยะทาง
เซเว่นเราจะส่งไหมนะคะ
3 กิโลนะพี่น้องเอา
แม่
โอ้น้ำมันใส
ผัวขวัญจะจอดหาปลาไว้ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
รอน้ำมันใสหันมา
แปลกใจเขียวหลืมว่าใส่อยู่ใส่
น้ำใสน้ำใสยังเชียวคนอ่ะ
เห็นมากี่หินโขดกี่หินไปนะ
โอ้ยดีจอบบอลในทั้งทีแล้ว
แม่นะยินดีต้อนรับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสังแล้วนะคะ เข้าเขตหนองสังแล้ว ขายให้ดิน6 ไร่นะคะ พี่น้องซื้อซื้อกับฟ้าซื้อนะคะที่นี่กำลังสิแพงกันแถวนี้ได้ติดหวยก็ดีด้วยล่ะ ติดหวยติดน้ำ
มางานวันนี้นะครับ ก็ ถึงจะไม่รวยดูแลรวยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ก็รวยด้วยหลุมด้วยบ่อนะครับ
ไงถึงทางเราจะไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ความรักของเราก็โรยด้วยหัวใจของเราสองคนอยากหักแต่ของเฮียหามเลยหวานเบ้าทางครับพี่น้อง พี่น้องพี่น้องพี่น้องแมวเราจะเข้าไปประมาณอีก
จากที่
โลครึ่งนะคะ เราจะเข้าไปอีกโลครึ่งเราก็จะเจอ
5 โล
ทางเลี้ยวค่ะจะถึงหมู่บ้านนะคะเพราะว่าจากที่แสดงกับหมู่บ้านอยู่ห่างกันประมาณ600 เมตรนะคะไม่ถึงหรอก400 เมตรไม่ถึง600 400 เมตรนะผู้สาวครับหน้าขาวเป็นแว่นน่ะ
โอ้หน้าขาวปากแดงพี่น้อง พ่อแหล่ไอ้เปลี่ยนด้วยความพ่อเขียปั๊ม
อันสิมาอ้ายเพิ่นสิมาเยี่ยมมันลูกพี่เก่าบ่เนาะ
ใช่ครับ
ได้ข่าวว่าได้ลูกได้เมียแถวนี้หลายแล้ว
ตัวไหน
เอ้าบ่บ่อยเด้
อ๋อท่านนี่บ่
โอ้ ทางนี้แหละก็หน่อยเดียวนึงไหม
เอาไปเลี้ยงไม้ต่อขันว่าไง
ก็ฝากพุ่นไหมคนละฝากไหม ถ้าไปจำบ่ได้โอ้ยไปนำกันอยู่ไหม แอปใช้อย่างยินดีต้อนรับครับผม บุญพเวทเทศมหาชาตินะครับผมสำหรับบ้านหนองสัง
นี่อาจจะแมนบาดีแล้วมั้ง
แม่นะครับ มีบ้านเดียวบ้านเดียว
องค์การบริหารส่วนตำบลหนองสังนะครับ
เฮาแวะวัดเลยนะครับผมเลี้ยวข้างวัดนะครับ
ตำบลหนองสังครับ
เฮาเลี้ยวข้างวัดเลยครับผม
องค์การบริหารเดียวมาเลยครับ
บัตร100 บาทนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมสำหรับบัตร 100 บาทตรงไปอีกครับตรงไปอีกตรงอีก900
ลองเข้าไปได้ปะ
เมตรครับ เออ มีหมองซื้อหมองขายเยอะว้าวผู้สาวแตงโม แตงโม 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 แตงโมลูกโตรสหวานก็รับประทานถูกอกถูกใจ แตงโมติดตรามาใหม่เลี้ยวข้างวัดนั่นนะเลยผ่านหน้าวัดไปก็เลี้ยว
จะใส่ปะ
Yes sir แตงโมติดตรามาใหม่
ถึงแล้วนะครับวัด
วัดอ๋อก๋วยเตี๋ยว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 หมูก๋วยเตี๋ยวหมู
เราเข้าไปจีว่าเข้าไปเรียนอยู่เกาะกลางทำไม
ใช่ Yes sir
ขอได้ก่อนเลยดิ
Yes sir
เอานี่ครับพี่น้องพื้นที่วัด
เพิ่นว่าเอาว่าจังซั่นจังซี่เนาะวัดนั่นเพิ่นบ่ให้ขายเหล้าขายเบียร์เพิ่นก็เลยให้ไปพูดให้มันเบิดซะว้าวสอยดาวไอ้สอยดาวเดี๋ยวเจอกันนี่ค่ะเลี้ยวข้างวัดเลยนะคะ
ถึงแล้วนะครับโอ
เลี้ยว เลี้ยวค่ะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
้บุญมหาชาติครับพี่น้อง
บ่แม่นความหมายคือที่มันแคบมันเอาลงได้แต่เวทีหมอลำน่าสาธุอยู่ดอนนะคะมันอยู่ดอน อันเป็นผู้ไทยแถวๆนี้นะเป็นผู้ไทย
โอ้ยโอ้เป็นนะครับนี่จะเล่าขี่แกนเนี่ยนะครับพี่น้อง
เซ็ตข่อยแน่นอนมื้อนี้ เจอกันค่ะสำหรับสอยดาวนะคะ
โอ้ยบอกต้มมันยังไม่ตกผักตรงเนี่ย
มันยมขี้ที่ตัวฮะนะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ
ขณะนี้ถึงวัดศรีบุญเรืองแล้วศรีเจริญสุขแล้ว
วัดศรีเจริญสุขแล้ว
ว้าวหมอนเพียบเลย
เตรียมสัมภาระของท่านให้เรียบร้อย
เออผู้สาวบ่นะโอ้ยเขียวผู้ไทยนั่นโอ้ยล่ะเอ้ยเฮ้ยไปส่งบ่แล้วไปเรื่อยๆนะโอ้คนไปฆ่าคนเป็นแน่แท้เนาะคาราบอกให้เขา
บอกเลยบอกเลยไม่ได้บอกเนี่ย
ตรงตัวครับตรงครับเพื่อนให้ตรงครับอ้อมซ้ายเจ้าก็ได้อ้อมมาอีกรอบครับนี่ดีห้ามพกพาอาวุธเข้าไปในบริเวณงานนะครับทะเลาะวิวาทปรับ5 ล้านบาทเออไม่ใช่200,000นะโคหัวละนะเนี่ยหัวละนะหัวละ
พื้นที่นะครับ
โอ้ย
ดอนตาท่องครับพี่น้อง
ดอนมันเป็นดอนนะครับเป็นดอน
เป็นดอนนะครับดอนไม่ใช่ท่องครับ
สา ธุขอไม่ทองเพื่อนก็คือดีเด้เพื่อนเอามามีหม่องเดียวคือแลลงสะอย่างเดียวครับผมพี่น้องไปได้บัดนี้เฮามันให้แลนตรงเข้าไปข้างพุ่มไม้พุ่น นั่นแหละมอเตอร์ไซค์แล่นออกมานะ
ที่เกาะกลางเลยครับพี่น้อง ผู้ใดอยากเบิ่งบัตรฟรีก็ว่ายน้ำมาครับ ว่านั่งขี่เฮือมาครับ
ขี่เฮือ ขี่เฮือมาก็ได้ ไม่ได้เป็นเผลอ เขาทางเลิศพวกนั้นทางมอเตอร์เซอร์มาพวกเรา หรือว่าทางนี้ ทางนี้ เลี้ยวซ้าย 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 เลี้ยวซ้ายดีกว่า อันนั้นก็สายไฟ เลี้ยวซ้ายดีกว่า ทางดีกว่า เลี้ยวซ้าย บังกับบั้งไฟ บั้งไฟ ไอ้บั้งไฟ
อ้าว
บั้งไฟ โอ้ คือไกลเลย สุกุยางไปเอาสอยดาวคือไกลแท้ ถึงหน้างานแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสกุลพล Official แล้วนะคะ วันนี้จะไปถ่ายคลิปสอยดาวนะคะ ว่าจะได้ขนาดไหน อาจจะไปตกไข่นะคะ เป็นเลือกเอาค่ะพี่น้อง เป็นเลือกเอาเลย อย่าได้เดินเลย
แคบเนาะ เขามา
ป้ามักตูม มักตูม
มึงได้กี่เพจแคบมึงดิ
บ่ได้
บักเขามาเนี่ย โอ้ บักเกเลย
โอ้ย สนามกีฬาอเนกประสงค์นะคะ พี่น้อง กีฬาต้านยาเสพติด เขาออกกำลังกายสักนิดชีวิตจิตใจแจ่มใสค่ะ ห้องน้ำพันไร่นะคะ ห้องน้ำอีกสี่ห้องเข้าได้นะคะ โอ้ย โอ้ย กูเลือกละ กูเลือกแล้ว
โอ้
ทางนี้ก็ได้ ไม่ได้เป็นเพอ ได้มองได้กันโลก
กูยังน้อยเนาะ
ฮะ
กู
เอ้า อันนั้นดิ เอ้า เอาของเป็นของหลวงปู่อันนี้ หลวงปู่ หลวงปู่ หลวงปู่
อันนั้นมันหลวงตาทอง
บ่แม่น อย่างว่าวัดอันนั้นไหม อยู่หัวหินได้ไหม อันนี้หลวงตาทองหรือเปล่า โอเค พี่น้อง คลิปนี้คลิปนี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย see you next